สวัสดีครับเข้าสวนกับลูกเกษตรนะครับ 2020 นะครับ วันนี้เรามาให้อาหารไก่นะครับ ตอนเย็นนะครับ แล้วก็เรามาดูนะครับ ลูกไก่นะครับ ลูกไก่ที่เราขังกรงไว้นะครับ ไก่บ้านแล้วก็ไก่กระดูกดำนะครับ ตอนนี้ผมปล่อยแยกออกมา อยู่ต่างหากนะครับ เฉพาะของเขาเลยรุ่นของเขาเลยนะครับ ไปดูกันเลยครับว่าความ แข็งแรงนะครับของเขา เป็นยังไงบ้างนะครับ เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ ดูการกินแล้วก็การนอนของเขาด้วยนะครับ ไปดูกันเลยครับ ครับผม ล็อกนี้นะครับ ล็อกนี้เป็นล็อกไก่กระดูกดำนะครับ ไก่กระดูกดำนะครับ รุ่น เท่า กำปั้นมือนะครับ รุ่นเท่ากำปั้นมือแล้วนะครับ ถ้าชั่งกิโลก็จะได้อยู่ประมาณสัก2 ขีดนะครับ2 ขีดถึง3 ขีดนะครับนะ ไก่กระดูกดำนะครับ ผมสั่งมา20 ตัวนะครับ ก็ แข็งแรงนะครับ แข็งแรงนะครับ ไม่มีโรคเลยนะครับ ไม่มีโรคแล้วก็ไม่มีการสูญเสียเลยนะครับ ก็คือแข็งแรงนะครับ ตอนนี้ น้ำหนักของเขาก็อยู่ที่ประมาณสัก3 ขีดนะครับ3 ขีดนี่ วันนี้ก็มาให้อาหารนะครับ มาให้อาหารเย็นนะครับนี่ครับนี่ แล้วก็ ไก่บ้านนะครับ ไก่บ้าน ที่ผมขังกรงไว้นะครับ ล้อมด้วยผ้ามุ้งสีฟ้านะครับ ตอนนี้ผมก็เอาลงมานะครับ เอาลงมาที่นี่หมดเลยนะครับ เอามารวมกัน เพราะว่า เขารุ่นเดียวกันนะครับ เขาจะไม่ตีกันนะครับ นี่ ตอนนี้ ผมให้อาหารนะครับ เขากำลังกินอาหารอยู่นะครับ เป็นอาหารไก่ลูกเจี๊ยบนะครับ เป็นอาหารไก่ลูกเจี๊ยบ นี่ สวยๆเลยครับ เดี๋ยวผมก็จะหา วัคซีนนะครับอหิวานะครับ มาฉีดนะครับ นี่แต่ตอนนี้ยังไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้ฉีดนะครับ แค่เอามารวมกันนะครับ เป็นไก่กระดูกดำกับไก่บ้านนะครับ ลูกไก่บ้านก็ เอามารวมกันให้เขาคุ้นเคยกันนะครับ เขาก็จะไม่ตีกันนะครับนี่ครับกำลังกินอาหารนะครับ ประมาณสัก3 ขีดนะครับน้ำหนักของเขานะครับ ไก่ดำ ส่วนฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นไก่บ้านนะครับเป็นลูกไก่บ้านนะครับ คอกเดียวกันนะครับคอกเดียวกันนะครับที่ผมขังไว้ใน กรงนะครับผ้ามุ้งสีฟ้านะครับนี่ ก็จะเยอะหน่อยเพราะว่าไก่บ้านของเราเราเพาะเองนะครับให้เราเพาะเอง รุ่นนี้เยอะเลยนะครับรุ่นนี้เยอะเลย ส่วนไก่บ้านฝั่งส่วนไก่ดำนะครับผมสั่ง มาเลี้ยงรวมกันนะครับนี่20 ตัวนะครับ20 ตัว ก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาชมนะครับช่องเข้าสวนกับลูกเกษตรนะครับ2020นะครับวันนี้ ผมพามาดูนะครับลูกไก่บ้านนะครับแล้วก็ไก่กระดูกดำนะครับที่ผมได้ สั่งมาเลี้ยงนะครับตอนนี้ผมปล่อยลงดินแล้วนะครับปล่อยลงมาเลี้ยงในกรงนะครับในล็อก ที่ผมได้เตรียมไว้นะครับนี่ปล่อยลงดินแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาให้อาหารนะครับก็แข็งแรงทุกตัวนะครับนี่กลุ่มลูกไก่กระดูกดำนะครับก็แข็งแรงทุกตัวนะครับเราสั่งมาจากฟาร์มที่ได้มาตรฐานนะครับ ก็แข็งแรงนะครับ เขานอนอยู่ใต้โน้นก็มีนะครับ ตัวไหนที่เขาอิ่มอาหารแล้วเขาก็นอนนะครับนอนอยู่ตรง พื้นดินนะครับพื้นดินแห้งนะครับแห้งนี่ครับ แห้ง แห้งเลยนะครับถ้าพื้นแฉะเดี๋ยวเขาป่วยนะครับก็พยายามทำให้พื้นเขาแห้งนะครับแล้วก็ ผมจะโรย เฟืองนะครับหรือว่าฟางนิดหน่อยนะครับ ไว้เขาคุยนะครับคุย เขี่ยหา อาหารนะครับแล้วก็ให้เขาออกกำลังกายด้วยนะครับ สวยๆเลยนะครับ อาหารผมก็จะให้ ในกระบะนะครับกระบะ ให้อาหารนะครับปกตินะครับ เวลาเขาเขี่ยนะครับอาหารก็จะกระเด็นออกมาน้อยนะครับเพราะว่าเขาเป็นร่องนะครับเป็นร่อง นี่อันนี้ก็เป็นฝาถังน้ำครับฝาถังน้ำ นี่ครับ 3-4 ตัวนี้เป็นไก่กระดูกดำนะครับ อ๋อน้ำหมดแล้วเดี๋ยวผมวันนี้ผมลากน้ำลงมาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเอาน้ำมาเปลี่ยนให้เขานะครับ นานๆทีนะครับก็จะผสมกับ วิตามิน B12 นะครับ ผสมในน้ำนะครับให้เขากินด้วยนะครับก็ ช่วยให้ไก่แข็งแรงนะครับแล้วก็ป้องกันไก่เราป่วยนะครับนี่ ก็ ให้เป็นระยะระยะนะครับ ไม่จำเป็นต้องให้ทุกวันนะครับไม่จำเป็นต้องให้ทุกวันก็ ให้เป็นระยะระยะเอานะครับ เขาก็ไม่ตีกันครับไม่ตีกันแต่ว่าเขาจะเป็นกลุ่มใครกลุ่มของไก่ดำก็จะอยู่ทางโซนนี้นะครับเขาจะอยู่ด้วยกันนะครับ ส่วนทั้งไก่บ้านก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับแต่อยู่ในบริเวณ คอกเดียวกันนะครับที่ผมได้กั้นไว้นะครับ ส่วนฝั่งทางนี้นะครับเขาก็ ถ้าตัวไหนที่กินอิ่มแล้วนะครับเขาก็จะมานอนนะครับนอนตรงนี้ นะครับ นอนตรงนี้ ส่วน เรื่องยุงนะครับเรื่องยุง ผมจะกางผ้ามุ้งนะครับ ด้านนอกโรงเรือนด้วยนะครับนี่เป็นผ้ามุ้งนะครับที่อยู่ด้านนอกนะครับ ยุงเขาก็ เปอร์เซ็นต์ที่จะเข้ามาด้านในนะครับก็จะน้อยนะครับ ถ้าเราไม่ล้อมเลยนะครับเขาก็จะเข้ามาเยอะนะครับเพราะว่าไก่ที่ผมเลี้ยงไว้นะครับเยอะนะครับเยอะนี่ครับ นี่ อันนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์นะครับพ่อพันธุ์ไก่บ้านนะครับ ที่อยู่ฝั่งถนนอันนี้เขาไล่กันมานะครับนี่เขาออกไปละนะครับ นี่ส่วน ไก่บ้านนะครับไก่บ้านนะครับ ไก่บ้านของเราก็ พร้อมที่จะออกสู่ตลาดแล้วนะครับนี่ โล ตัวละ1โลหรือ โลกว่าแล้วนะครับโลครึ่งนะครับพร้อมแล้วนะครับพร้อมที่จะออก สู่ตลาดแล้วนะครับนี่เดี๋ยวก็จะได้โทรบอกพ่อค้านะครับมาเอานะครับพ่อค้าก็ ผมฝากเบอร์ไปแล้วนะครับฝากเบอร์เขาก็ขอเบอร์เราเราก็ขอเบอร์เขาไปแล้วนะครับเดี๋ยวถ้าเราพร้อมนะครับพร้อมเมื่อไหร่เราก็ ซื้ออาหารเม็ดนะครับมาอัดให้เขาอ้วนนะครับแล้วเราก็โทรบอกพ่อค้ามาเอานะครับ ก็ไก่บ้านนะครับเป็นไก่รุ่นโลขึ้นนะครับโล5 ขีดนะครับพร้อมออกสู่ตลาดนะครับตอนนี้ก็ ตลาดนะครับทางฝั่งเพื่อนบ้านนะครับตลาดลาวก็ ยังไม่มีออเดอร์นะครับยังไม่มีออเดอร์เพราะว่าการสัญจรก็ยังไม่สะดวกนะครับเพราะว่าติดที่โควิดนะครับแต่เราก็ขายในบ้านเรานะครับขายที่ตลาดสดบ้านเรานะครับเพราะว่าแม่ค้าเขาก็เอาไปเชือดนะครับเอาไปเชือด ขายนะครับเอาไปเชือดขายก็ ไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหานะครับ คลิปนี้ก็ ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะ ให้อาหารนะครับไก่ให้เสร็จนะครับแล้วก็ เปลี่ยนน้ำให้เขานะครับเปลี่ยนน้ำให้เขาใหม่นะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ